ติดชุดลากเรือลากเจ็ตสกีลากบิ๊กไบค์นะครับวันนี้พร้อมกับระบบไฟ 7 pin นะครับ หัวบอลตัวนี้นะครับเป็นหัวบอลขนาด 50 มิลนะครับขนาดมาตรฐานนะครับ สามารถใส่เทรลเลอร์ลากได้ใส่ rack จักรยานได้นะครับสามารถลากเรือลากเจ็ตสกีได้นะครับตัวหัวบอลเองนะครับสามารถถอดเข้าถอดออกได้นะครับมีตาเกลียวให้นะครับแค่ดึงสลักตรงนี้ออกนะครับ สามารถถอดเก็บได้เมื่อไม่ได้ใช้งานนะครับส่วนตัวไฟนะครับจะเป็นระบบไฟ 7 pin นะครับมีไฟหรี่ไฟเบรกไฟเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวานะครับ ตัวชุดลากนะครับจะสามารถใส่ยางอะไหล่เดิมกลับไปได้นะครับ ไม่มีการเจาะไม่มีการดัดแปลงตัวรถนะครับจะซ่อนอยู่ด้านในนะครับยื่นออกมาข้างนอกแค่ส่วนที่ใช้งานนะครับ โอเคครับลูกค้าหากลูกค้าท่านไหนสนใจนะครับสามารถติดต่อสอบถาม ท่าน เดินได้เลยครับสวัสดี